สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปีหกนะครับได้มาพบเจอเพื่อนสมาชิกนะเวลานี้ก็ประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆนะครับช่วงเวลาตอนที่ผม ก่อนจะเลิกงานเนี่ยผมก็มีเวลาว่างปรากฏว่าผมก็เข้าไปดูในคลิปนะครับใน YouTube นะตอนนี้ผมสารภาพว่าผมติดช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งเรียกว่างอมแงมเลยนะนั่นก็คือช่องของท่านเรวัชนะครับท่านได้ทำช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วผมก็เข้าไปนะครับสมัครติดตามนะเป็น FC ของท่านด้วยนะครับได้ความรู้ดีมากๆนะแนะนำนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าเผื่อว่ายังไม่ติดตามนะเข้าไปชมเลยนะครับรับประกันว่าโอ้โหได้สาระประโยชน์แล้วก็ความสะใจนะเน้นย้ำว่าฟังแล้วเนี่ยโอ้โหสะใจมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพูดคุยนะครับเรื่องนี้ขยายความให้ฟังนะอาวุธปืนนะครับที่กำลังจะเอามาเข้าเข้าสู่คลิปนี้นะครับถูกตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะก็มีอยู่ทั้งสิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระบอกนะครับได้แก่ปืนลูกโม่ สามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับปืนปลอดภัยนะตรวจสอบนะครับ ดูไปเพลินๆนะครับวันนี้ แล้วก็ปืนกล็อกสิบเก้านะครับซึ่งท่านก็เอ่ยถึงนะครับปืนกล็อกดีใจนะครับที่ท่านพูดถึงปืนกล็อกนะใช้ประจำเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืนลูกซองหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ นี่ ผมจำช่วงเวลาที่ท่านพูดได้นะครับในคลิปนะเป็น อี พี สองนะครับก็คือ เอ่อเวลาหนึ่งชั่วโมงสามนาทีสิบหกวินาทีนะจำได้เลยนะครับท่านเอ่ยถึงเขาบอกว่าอ่าท่านบอกว่าเออผมมาสมเพชจังนะอาจารย์อะไรนะ ที่ยิงไอ้เจ้าลูกซองสั้นอะไรประมาณนี้ท่านพูดถึงนะครับเพียงแค่ไม่กี่วิเนี่ยผมก็ดีใจมากนะครับนี่ปืนปลอดภัยนะ นี่นะครับอ่าต่อไป อีกกระบอกหนึ่งก็คือ ปืนลูกซองนะครับแบบนี้ นะคอมมานโด แปดจุดหก นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับอีกทีหนึ่ง อ่า นี่ นะครับท่านก็กล่าวถึงนะครับปืนลูกซองนะครับคอมมานโด แปดจุดหก นะได้ยินในคลิปนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นคนออกแบบด้วยโอ้โห ยิ่งยิ่งดีใจมากๆนะครับเพราะผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมีอันเนี้ยสองกระบอก เนี่ยแบบเนี้ยสองกระบอกเลยนะครับปืนปลอดภัยนะอ่ะ มาว่ากันนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเนื่องจากว่า ผมนะครับก็มีโอกาสนะครับได้เขาเรียกว่าได้บรรยายนะได้พูดคุยนะครับกับสมาชิกที่เข้ามาได้รับการอบรมของชมรมปืนแทคติกแอร์นะทุกๆวันอาทิตย์นะครับผมจะ มีกิจกรรมกับชมรมยิงปืนเนี่ยเดือนละครั้งนะเดือนละครั้งก็มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนในข้อของข้อกฎหมาย แง่ของข้อกฎหมายนะครับการใช้อาวุธปืนของประชาชนพลเรือนทั่วไปที่จำเป็นจะต้องรู้นะในเรื่องของการขออนุญาตก็ดีนะในเรื่องของการนำพาการพกพานะการยิงนะกฎหมายเบื้องต้นนะครับก็จะพูดคุย นะ ความรู้ที่ผมได้เนี่ยได้มาจากการอสอบถามจากทนายความนะจากครูฝึกที่ใช้งานจริงนะครับมันเป็นข้อมูลที่ได้รับมามุมมองหนึ่ง แต่พอมาฟังท่านเรวัชนะครับท่านก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่า แปลก นะแปลกตรงดีแล้วก็น่านำมาใช้นะอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าถ้ามีโจรเนี่ย บุกเข้ามาในบ้าน นะเราเห็นจากกล้องวงจรปิดนะครับว่ามีโจรเนี่ยปีนเข้ามา สิ่งที่จะทำได้ถ้าบ้านนั้นมีอาวุธปืน นะ สมมติว่า เราก็เตรียมพร้อมนะครับคือบรรจุลูกรอพร้อมเลยนะครับปลดเซฟเรียบร้อยนะ สิ่งที่จะทำได้เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยบอกนะครับทำไปในคลิปว่าอาจจะเป็นการตะโกนนะ นะตะโกนบอกนะครับว่าเอ้ยทำอะไรมาทำอะไรอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าบอกว่าไม่ต้อง นะการตะโกนการร้องบอกเนี่ยไม่ต้องนะครับใช้การ เตือนด้วยปืนนะยิงออกไปเลย นะยิงไปเลยนะครับตูม นะสักนัดนะครับหรือสองนัดแต่การยิงนั้นอย่ายิงไปที่ตัวโจร นะยิงไปที่อื่นที่ปลอดภัยนะครับพอโจรเนี่ยรู้นะครับว่าเจ้าของบ้านมีอาวุธปืนก็จะหนีไปนะก็จะหนีไปเนี่ยจุดนี้ดีนะครับน่านำไปใช้ไม่ต้องร้องตะโกนนะครับนะไม่ต้องขู่เลยนะครับตูมซัดไปเลยแต่อย่าให้โดนตัวโจรนะ ท่านก็บอกต่อนะครับว่าเมื่อโจรเนี่ยได้ยินเสียงปืนแล้วหนีไปแล้วนะเมื่อเขาหนีไปแล้วเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับห้าม ห้ามเด็ดขาดที่จะไปยิงไล่หลังเขานะอันนั้นไม่ได้เรียกว่ากระทำโดยเกินกว่าเหตุกฎหมายคุ้มครองนะครับเจ้าบ้านอยู่แล้วนะแต่ถ้าอะไรที่เจ้าบ้านทำเกินไปตรงนี้ก็มีบทลงโทษนะครับอย่าทำอะไรที่มันเกินกว่าเหตุอันนี้คือกรณีที่โจรเนี่ยหันหลังหนีนะครับแต่กลับกันถ้าเผื่อว่าโจรเนี่ยมุ่งหมายนะครับจะทำร้ายเจ้าของบ้านนะเรามีปืนอยู่นะครับเราก็ซัดไปเลยนะครับนะ ปืนปลอดภัยนะครับทีหนึ่ง นะจับมาก็เหนียวเลยครับปั้งปั้งปั้งนะเอาให้อยู่ นะเอาให้อยู่นะครับถ้าโจรล้มลงไปล้มลงไปแล้วหยุดแค่นั้นอย่าไปซ้ำอันเนี้ยโอเคเลยนะครับตรงกับข้อกฎหมายในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะเมื่อมีภัยอันตรายใกล้เข้ามาถึงตัวเราสามารถที่จะหยุดยั้งภัยอันตรายนั้นได้นะแต่การกระทำนั้นจะต้องไม่เกินกว่าเหตุนะครับต้องไม่เกินกว่าเหตุ หยุดแล้วพอแค่นั้นนะเราจะผิดนะถ้าเผื่อว่าคนร้ายหยุดนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่เราไปยิงซ้ำนะครับ นะนัดเดียวก็ผิดอันเนี้ยดีนะครับมีประโยชน์มาก นะ ต่อไปนะครับท่านก็บอกว่า ถ้าเผื่อว่าเราจะต่อสู้นะกับโจรนะครับต่อสู้กับโจรเนี่ยโจรมันหมายมุ่งจะเอาชีวิตเรานะครับไม่ต้องไปยิงขู่ไม่ต้องไปยิงขายิงแขนนะยิงให้สิ้นสภาพนะท่านก็พูดตรงๆก็คือยิงให้โจรตายไปเลย นะแต่ตายไปเลยนะครับโจร ยังไงเนี่ยคุยกับคนตายง่ายกว่าคนเป็น นะคุยกับคนตายง่ายกว่านะครับง่ายกว่าท่านก็แนะนำอีกนะครับว่าถ้าสมมติว่ามันพลาดนะเกิดเราลนลานเราตกใจนะครับอันนี้ผมก็คัดลอกนะจากในคลิปท่านมาคุยต่อนะครับถ้าบอกว่าเกิดเราพลาดจริงๆนะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งนะสมมติว่าเป็นหักลำไทยประดิษฐ์ นะมีกระบอกเดียวนะครับ ที่บ้าน นะโจรไม่เข้ามานะเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตกใจกลัวนะก็ซัดเลยนะครับ นัดเดียวกะว่าไม่ให้เขาถึงตายนะซัดโป้งนะครับไปเรียบร้อยนะแจ็คพอตนะครับโจรตาย ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยนะครับโจรเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีมีดไม่มีอะไรเลยมาตัวเปล่านะทำยังไงแบบเนี้ย มันก็ยากในเรื่องของการต่อสู้คดีนะครับ ท่านก็แนะนำเลยว่า นะ เป็นมีดนะครับสักเล่มหนึ่งนะครับสักเล่มหนึ่งก็วางไว้นะครับวางไว้ใกล้ๆกับนั่นแหละนะ เพื่อที่จะได้มีเหตุนะครับว่า ในการต่อสู้คดีผมว่าพูดยากมากเลยแต่ท่านน่ะพูดสนุกนะแนะนำว่าให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยเข้าไปรับชมนะผมไม่กล้าพูดนะครับเหมือนที่ท่านพูดนะแต่มันก็มีประโยชน์นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของโจรเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านนะ ต่อไปนะครับท่านก็พูดถึงเรื่องของการใช้กระสุนปืนนะของปืนลูกซองนะครับแบบนี้ นี่นะครับปืนลูกซอง อันนี้ดีมากๆนะถ้ามีลูกซองนะครับยิ่งเป็นระบบ pump action นะครับเพียงแค่รอสาวกระโจมมือ นะ โอ้โห แสบทรวงนะเสียงดังฟังชัดมากนะครับคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้ในเรื่องของอาวุธปืนนะถ้าเผื่อว่าเขาได้ยินเสียงนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยในการสาวกระโจมมือเนี่ยร้อยทั้งร้อยเนี่ยหนี นะแน่นอนนะครับพอรู้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีอาวุธปืนเขามีโอกาสตายนะโอกาสเสี่ยงตายสูงมากนะครับนี่ท่านก็แนะนำว่าควรจะต้องใช้ ลูกโฟบัค โฟบัคคือยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับรูปแบบนี้นี่คือลูกโฟบัคยี่สิบเจ็ดเมตรนะยิงไปทีนึงนะบึ้มเดียวเนี่ยโอ้โหมันหวั่นนะครับหว่านแหไปเลยเท่ากับยิงจุดสองสองเนี่ยยี่สิบเจ็ดนัด นะหน้าตัดใกล้เคียงกับจุดสองสองนะครับ นะตุ้มเดียวนะครับหรือจะเป็นลูกโอบัคก็ได้นะครับเก้าเมตรนะแบบนี้ก็ได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือลูกโดดลูกสลักนะเอาไว้ยิงระยะไกลๆนะท่านก็แนะนำนะครับเช่นนั้น นะ ตอนที่ท่านจับนะครับตัวปืนคอมมานโดแปดหกเนี่ยท่านบอกว่าให้ ใช้ลักษณะของ การยิงนะมือเดียวนะครับ แล้วท่านก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ตัวท่านสูงมากนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะผมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะท่านทำอย่างนี้ ท่านก็ใส่เข้าไปในอันนี้ปืนปลอดภัยนะ นะ ใส่เข้าไปในนี้ โอ้โห สุดจริงอันนี้บอกเลย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วก็ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ว่าไปนะครับใส่เข้ามาเลย <laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าใครทำแบบนี้นะแต่นี่แหละท่านเรวัชนะครับ เรียกว่า เป็น คนเหนือคน นะ ก็ลองดูนะครับลองดูแต่ผมไม่ได้นะครับผมตัวเตี้ยนะแค่ ร้อยกว่าๆนะครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเองท่านร้อยแปดสิบหกนะต่างกับผมเยอะนะครับนี่แล้วก็ในการยิงมือเดียว นะยิงได้นะครับยิงได้ถ้าเผื่อว่าฉุกเฉินก็สามารถที่จะยิงมือเดียวได้นะครับตัวนี้นะถ้าเผื่อว่าใครยังไม่มีนะครับคอมมานโดแปดเจ็ดหกเนี่ยก็แนะนำเลยนะเป็นปืนที่ดีมากแล้วก็เป็นปืนอเนกประสงค์นะตัวนี้นะครับ อ่าผ่านเจ้าตัวปืนลูกซองนะครับแนะนำว่าน่าจะมีไว้ นะน่าจะมีไว้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมฟังท่านเรวัชเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าเออมันต้องอย่างนี้นะก็คือโจรที่จับเอ่อเรียกว่าจับตัวประกันนะท่านก็แสดงนะครับเป็นลูกโม่ขึ้นมานะแบบนี้เขาบอกว่า จุดเดียวที่เล็งเลยก็คือหัวของคนร้ายนะเล็งเลยนะครับ จะยังไงก็คืออยู่ที่หัวอย่างเดียวนะถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็ ทันที นะบอกว่าไม่เจรจานะผมชอบมากนะครับตรงนี้เออ ต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยก็มักจะเจรจาไอ้นู่นไอ้นี่นะกว่าจะจบบางทีก็เหยื่อเนี่ยหรือว่าตัวประกันเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บนะแต่เจอท่านเรวัชเข้าไปก็ไม่ต้องคุย นะจบเลยนะครับจบเลยอันเนี้ยโอ้โหฟังแล้วก็อืม ต้องอย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้เลยแล้วก็ในส่วนของการใช้ปืนนะครับปืนก๊อก นะ ท่านก็พูดนะครับในคลิปของท่านว่าท่านเนี่ยชอบก๊อกสิบเก้า Gen สาม นะ Gen สาม Gen สี่นะท่านชอบนะครับผมมีก๊อกสิบเก้า Gen สามอยู่ นะ ก็เรียกว่าเคยจัดอันดับนะในปืนพกที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าปัญหามันน้อยน้อยที่สุดนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือขึ้นแท่นนะครับว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย safe เซิร์ฟไม่มีนะ safe อยู่ที่นิ้วนะครับอยู่ที่นิ้วเท่านั้นนะ เป็นปืนที่ที่ดีนะครับแล้วก็ใช้ติดตัวในการต่อสู้ป้องกันตัวนะผมก็จะพูดไปในคลิปนะครับที่ผมทำว่าปืนก๊อกสิบเก้านะครับอันเนี้ยผมก็จะเป็นปืนกระบอกเดียวที่มีการบรรจุลูกไว้เกือบเต็มแมกกาซีน นะ นี่แบบนี้นะครับลูก full target นะ อยู่ที่บ้านจุดใดจุดหนึ่งของบ้านนะครับจะมีปืนกระบอกนี้ที่อยู่นอกตู้เซฟ นะจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวถ้ามีเหตุนะเมื่อไหร่นะครับผมจะเข้าถึงปืนกระบอกนี้ได้ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดนะ แมกกาซีนเกือบเต็มนะครับบรรจุเข้าไปเลยนะท่านก็บอกว่าท่านก็ใช้นะครับปืนก๊อกฟังแล้วก็ดีใจนะต้องบอกว่าดีใจนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวกก๊อก นะผมก็หนึ่งในนั้นนะครับดีใจมากๆนะแล้วก็อีกหลายเรื่องราวนะที่ท่านได้พูดได้เล่าเอาไว้นะมีประโยชน์จริงๆนะครับมีประโยชน์จริงๆผมมาพูดก็ไม่ได้ feel นะครับไม่ได้ feel เหมือนที่ที่ท่านพูดท่านพูดเนี่ยด้วยเขาเรียกว่ามาจากแก่นมาจากการทำงานมาจากการปฏิบัติหน้าที่นะพูดออกมาจากการทำงานจริงๆนะฟังแล้วได้อารมณ์นะแล้วก็สะใจนะต้องบอกว่าสะใจมากๆนะในมุมมองนะครับส่วนตัวของผมนะครับสำหรับคนที่รักคนที่เล่นปืนเนี่ย ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องติดตามช่องของท่านเรวัชนะควรอย่างยิ่งนะครับมีประโยชน์มากๆนะมีประโยชน์มากๆแล้วท่านก็กล่าวไว้นะครับว่า ตำรวจเนี่ยก็จะอยู่ในข้างของเจ้าของบ้านอยู่ข้างประชาชนแน่นอนตำรวจไม่ได้อยู่ข้างคนร้ายนะบางคนก็อาจจะกล่าวโทษตำรวจนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจอยู่ข้างประชาชน นะอันนี้เชื่อมั่นได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะถือว่า ผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่อยากจะมาเล่านะให้กับเพื่อนสมาชิกฟังว่า มีคนคนหนึ่งที่ มีความรู้มีทริคต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน ควรอย่างยิ่งที่จะเข้าไปศึกษาเข้าไปติดตามท่านนะครับนั่นก็คือท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรนะครับโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ